ทุกคนเดี๋ยวเรียกลิซ่า ตอนนี้ลิซ่าอยู่ข้างในห้องโน้นนะ ที่รักออกมา ลิซ่า ลิซ่า ลิซ่าอยู่ไหน ลิซ่าเอ้ย ลิซ่าอยู่ไหนอะ
ลิซ่า ลิซ่า
ลิซ่าเอ้ย อยู่ไหนเอ้ย เดี๋ยวดูหัวเราะหัวเราะหัวเราะ หัวเราะด้วย
ลิซ่า
Jingle bell jingle all the way
ลิซ่า
ลิซ่าอยู่นี่ ออกมากินข้าวโอ้ย
เรียกไหมเรียกไหม
ลิซ่า ลิซ่า ไม่แล้ว
ไม่พูดแล้ว
ถ้าอยู่ข้างในจะพูด ลิซ่าเอ้ย ลิซ่าเอ้ย ถ้าข้างในปุ๊บพูดปั๊บเลยแหละ ลิซ่า ลิซ่าอยู่ไหน
ลิซ่า
ไปแล้ว ลิซ่าไม่มา ไปกินข้าวลูก ไปเร็ว ลิซ่าไปกินข้าวได้ละไป ลิซ่ากินข้าว เรียกมากินข้าวตั้งแต่เมื่อกี้ไม่มา เอวเอวเอวอยู่นั่นน่ะ